ว่า หนูไปถ่าย เอ็ม วี มา ผลงานเพลงสินเสมอกันของน้องแมนไอแมนนะคะ
เดี๋ยวจะดูรูปเลยดีกว่า
ของไอแมนปลายฟ้าเนี่ยแม่
บ่
เออ เจ้าพลาดไง
อันเรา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 เป็นคนไส แล้วคน
ขอนแก่นมันติ ขอนแก่นเนาะ
ไอ้แม่นฝ่ายว่าพอเห็นแต่ไอ้
ฮะ น่ารักจังเลย
ก็ได้รองเท้าใหม่อีกแล้ว โอ้โหแต่ละชุด
ไหนเอา
น่ะ เอ้ย
กินข้าว
เออเออเออ
ยายลูกหนู ไม่ถ่ายหรอ นี่มันเสมอ
ล่า ล่า TikTok เอ่ออันนี้ TikTok ของแม่ใช่ไหม เนี่ย ใช่ของแม่ไหม
ใช่ค่ะ
ดำเนินการต่อไหม แม่เคยใช้อยู่แต่เมื่อหันแม่มั่งปีสองปีว่าหันบอก
อันเก่า
แม่นแม่แม่เคยไลฟ์สดอยู่ไลฟ์จังสิล่ะแต่ว่ามันโตน้อยแม่เหลียวมาเห็นแม่ก็เลยเศร้าเห็น เห็นไหมถ้าข่าวน้องแอนยัง ยังนั่นอยัง อ่านไม่ทันเร็วมาก
แม่แตนแม่
ต้องให้เจทำให้แม่
แตน เปลี่ยน
อยู่บ้านฝางโอ้ไอแมนอยู่บ้านฝางจ๋าอยู่ขอนแก่นนี่ ไหนโอ้โห
ก็อันนี้แหละเหรอ
โอ้โหน่ะโอ้ยอย่าถ่ายรูปหนูพะนะยังก็ละ
ใช่หรอแม่ขอลองกินก่อน
เข้าเข้าไป
อ่า
อ่า
มันไม่ให้เอาเข้า
คนติดตามแม่เยอะอยู่นะอันนี้ของแม่ใช่ไหม
เนี่ย ไม่สิอันนี้อันใหม่
บอก
เออไม่ใช่ของแม่ ถ้าทำไงต้องให้เจทำ
บอกอ๋อพอดีเลยเจมาวันนี้
แมน เจนะค่อยเลย
มันหายเนาะ คน นี่ไงสุรินทาแม่แตน ใจแตน Google ดำเนินการต่อใน TikTok ในชื่อ คุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อืม วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบเอ็ด
แม่กินไปไหนเขา
แม่กินป้อนน้ำป้อนเขาเด็กน้อยก็เลยอิ่มแล้วล่ะ
บอก สั่งหมูกระทะมา
ก็น่าจะกินด้วยอยู่นิดหน่อย
หมูกระทะ คิดถึงพี่บอยเนาะ เอ้าแคปมาถึงหรือยังเนี่ย
นั่นดิ
น่าจะใกล้ละ สามีอยู่ที่ อะไรนะสกลนครค่ะ งานด่วนที่จริงมือนี่หยุด จริงๆอ่ะคือคือสิได้อยู่น้ำกันได้ได้มือนี่ บัดนี้เพิ่น เพิ่นมี มีคนมาจ้างก็เลยรับงานเลย
ใส่สูทเป็นสัตว์
สองห้าหนึ่งหกนี่คอสออะไรอ่ะ
เสียวกระเด้งสัตว์
คริสตศักราชเหรอ
จ้า มันคอสอมันไม่ใช่พอสอ
เดี๋ยวนะ
สองห้าหนึ่งหกคอสออะไรเนาะ ติ๊กตอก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 
อันนี้ค่ะ
อุ้ยถอดแหวนไว้ไหนวะเนี่ย
โอ้ย นั่น
อุ้ย
เออใส่กระเป๋าไว้แล้ว ของแม่
ถอดตอนนั้นตอนลงผิวไหม
ใช่เป็นในรถ
น่าจะอยู่ในรถ
ไปดูสิตอนนี้เลย ถ้าหาไม่เจอจะไม่รู้
ได้หลังรถไหม